สวัสดีครับพบกับช่อง PETECLUE นะครับวันนี้นะคะพีก็จะมาทำคลิป haul ของที่ซื้อมาจากเกาหลีหลักๆนะคะเป็นหมวดเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้า แล้วก็ของจุกจิกนิดหน่อย เห็นว่าช่วงเนี้ยหลายคนไปเกาหลีกันเยอะมาก ก็เลยคิดว่าจะมาทำคลิปนี้เพื่อเป็นการป้ายยาอะไรกำลังฮิตพิกัดที่ซื้อราคาดีๆลด 50% อย่างเงี้ยอีกอย่างนะครับพวกของ rare ๆพีจะบอกหมดเลยว่าซื้อมาเท่าไหร่ได้ส่วนลดอะไรไปบ้าง tax refund ประมาณไหนแล้วก็ซื้อจากสาขาไหนเผื่อทุกคนจะไปตามกันเนาะเริ่มจากอันนี้ก่อนแล้วกันนะครับเป็นของที่พีตั้งใจจะไปซื้อในทริปนี้เลยก็คือนี่ Gentle Monster เป็นของที่ไปเกาหลีทีไรก็ต้องซื้ออัน 2 อัน แต่ครั้งนี้ได้มา 1 อัน เพราะว่าเมื่อ 2 เดือนที่แล้วพีเพิ่งฝากน้องซื้อไปอันหนึงก็ถือโอกาส unbox ในคลิปนี้ไปเลยละกันนะครับแต่ความจริงเอาไปใส่มาแล้วนะครับที่เกาหลีเลย รุ่นเนี้ยคนจะไม่ค่อยรู้จักกัน ไม่ใช่รุ่นที่อยู่ในกระแสเท่าไหร่พี่ได้รู้สึกว่ากรอบแบบเนี้ยมันคลาสสิกสีดำๆแบบเนี้ยใส่ได้ตลอดแล้วเลนที่เลือกเป็นสีจะออกเป็นส้มอ่อนๆสำหรับรุ่นนี้คือรุ่นโมมาตินะครับเดี๋ยวจะลองให้ดูนะครับด้วยความกรอบที่มันใหญ่เวลาใส่มันก็จะรู้สึกว่าเก๋ขึ้นมานิดนึง แต่เก๋ที่อยู่ในความคลาสสิกอะครับพี่ไปซื้อมาจากสาขา House Dosan แนะนำนะครับสาขาเนี้ยของเยอะมาก ราคาอันนี้จะอยู่ที่ 259,000 วอน จะตกอยู่ที่ประมาณ 6,700 ได้ tax มา 15,000 จะเหลือประมาณ 6,300 6,400 นะครับรุ่นนี้ ต่อไปเป็นหมวดกระเป๋ากันละกันพี่ซื้อมา 2 ใบ นี่นะคะ Carlyn ทั้ง 2 ใบเลยซื้อรุ่นเดียวกันสีเดียวกันนะครับแต่ว่า 2 ไซส์ อันนี้จะเป็นไซส์ใหญ่อีกอันซื้อสีเดียวกันเลยนะครับเป็นไซส์ M อันนี้พีใช้เองส่วนอีกอันหนึ่งเป็นของพี่สาวเนาะมันมี 3 สีก็จะมีสีมุกสีนั้นนะสวยเหมาะกับผู้หญิงมาก สีเทานี่นะครับสี grey แล้วก็จะเป็นสีดำพี่ได้เลือกอันนี้มา เพราะว่าตอนไปลองสีดำอะเวลาสะพายอะไรแบบเนี้ยมันหายไปเลยอะครับมันมองไม่เห็นนะฮะเดี๋ยวพีชขึ้นรูปไปให้นะครับทุกคนเห็น texture ว่าเงาเงาสวยมากที่สำคัญมันกันน้ำด้วย ตอนพีชไปมันฝนตกใช่ไหมใช้ใบนี้คือสบายใจสุดๆสายปรับได้นะครับเหมือนรุ่นโคซี่เลยปรับได้ยาวด้วยนะครับใส่ของได้จุมากข้างในกว้างแบบสุดๆมีช่องซิป1อันอีกด้านจะเป็นช่องแบบไม่มีซิปนะครับสามารถใส่อะไรที่ล้วงง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยจะมี detail ตรงนี้นะครับนี่เป็นซิปสามารถใส่มือเข้าไปได้ จากการใช้พี่รู้สึกชอบมากตรงที่ว่ามันปรับสายได้นะครับเราสามารถใช้ได้ทั้งเอาขึ้นไหล่แบบนี้แล้วก็สามารถ cross body ก็ได้ปกติพี่จะใช้กระเป๋าใบเล็กๆใช่ไหมฮะเป็นแบบ cross body ใบเล็กๆแต่อันเนี้ยมันใหญ่ใช่ไหมฮะเวลาล้วงหาของจุกจิกเล็กๆน้อยๆคือควานหาไปแบบนานมากนะครับรู้สึกว่ามันหาของยากนิดนึงเนาะแต่ภาพรวมชอบนะครับน่าจะใช้บ่อยเลยใบนี้ไซส์ L จะอยู่ที่ 120,000 ลดให้เลย 10%หน้าบิลลดให้เลยนะครับก็จะเหลือ 108,000 ได้ tax อีกใบนี้จะอยู่สัก 2,600 นะครับส่วนราคาไซส์ M จะอยู่ที่แสนวอนนะครับแล้วก็หัก 10%เหลือ 90,000 วอนเนาะแล้ว tax refund อีก 5,000 วอนเหลือ 85,000 วอนสำหรับพิกัดใบนี้ซื้อมาจาก 2 ที่ทั้ง 2 ใบเลยคือแยกกันซื้อใบแรกที่ซื้อจากสาขาฮงแดสาขาเนี้ยถามว่าทำสาขาดีไหมดีนะครับมีของเยอะของใหม่มาลงแต่ว่าออกแนวเร่งเราไปหน่อยพอเราถึงคิวปุ๊บเขาจะถามเลยว่าเอารุ่นใหม่ไหมถ้าเอามาเขียนเลยในกระดาษแต่ว่าถ้าไม่ไปเดินดูแบบรุ่นอื่นๆก่อนได้เพื่อนพีทก็ไปด้วยอีกหนึ่งคนเหมือนเข้าไปปุ๊บเขาก็ให้เขียนเลยใบของใหม่ใช่ไหมเขาก็เร่งเร่งเร่งให้รีบจ่ายเงินเลยแต่ว่าเพื่อนพีทอะแบบพีทเอาใบนี้หรอเลยจะมาดูด้วยใช่ไหมฮะก็เลยปลีกมาแป๊บหนึ่งขอมาลองแป๊บหนึ่งใช่ไหมฮะแต่พนักงานก็บอกว่าต้องไปจ่ายเงินอันนี้ก่อนนะต้องไปจ่ายเงินอันนี้ก่อนนะแบบออกแนวเร่งนิดนึงเพื่อนพีทก็บอกว่าขอเวลาแป๊บหนึ่งไม่นานเลยคือมันไม่นานเลยนะคะคือเพื่อนพีทแบบว่าอุ้ยแกเอาด้วยดีไหมเอาด้วยดีไหมแล้วก็แบบเอาสีอะไรดีพี่ก็เอาสีขาวคือมันเร็วมากแต่พนักงานก็คือเร่งมากแล้วก็พนักงานแอบมองบนนิดนึงด้วยนะส่วนอีกสาขาหนึ่งที่ไปรู้สึกชอบมากกว่าคือสาขา Lotte Department Store ถ้าใครไปรถไฟลงที่สถานีจัมซิลทางออกที่3สาขาเนี้ยดีเลยฮะไม่ต้องต่อคิวมีรุ่นใหม่ด้วยสำหรับใครที่แบบอยากจะซื้อรุ่นนี้นะครับรุ่นที่มันไม่ได้ฮิตมากก็แนะนำว่าไปที่ Lotte จัมซิลได้นะครับต่อไปเป็นรองเท้านะครับซื้อมา2คู่ Nike ทั้ง2คู่เลยเป็นรุ่นฮิตใครไปก็ต้องซื้อสักคู่นะครับนี่ Panda นะครับจะมีของพีแล้วก็ของพี่สาวนะครับอันนี้พีซื้อตั้งแต่วันแรกเลยเพราะว่าอยากใส่เลยนะฮะอีกวันหนึ่งตอนแรกคิดว่าโอ้สาขาฮงแดมันสาขาฮิตถ้ามันไม่มีเราก็จะต้องไปไหนดีไปสาขาเมียงดงไหมหรือว่าสาขาดูต้ามอลไหมที่เขาว่ากันอันนี้ไปถึงปุ๊บเจอเลยแล้วเจอทีเดียว2คู่เลยคู่นี้จะตกอยู่ที่ 129,000 วอนถ้าใครโหลดแอป Nike ก็จะมีส่วนลด 10,000 วอนได้ tax อีกสัก 8,000 วอนหักไปหักมาน่าจะตกอยู่สัก 2,900 บาทมาที่หมวดเสื้อผ้าอันนี้จะเยอะหน่อยเสื้อยืดก่อนละกันพวกเสื้อยืดจะได้มาจาก2แบรนด์เพราะว่ามันลดราคาอันแรกเป็น MMLG ทุกคนน่าจะรู้จักเนาะใครแบบสายกาวใส่อะไรจะได้มาเป็นสีขาวเป็นโลโก้แบบนี้แล้วก็สีดำโลโก้สีขาวอันนี้น่ารักมากเป็นสีฟ้าเป็นลายอุกกาบาต3ตัวเนี้ยครับพีได้มาจากห้างชินเซเกสาขา busan ตอนแรกตั้งใจจะไปดูอย่างอื่นนะครับตั้งใจจะไปดูแค่แบบ emis หรืออะไรเงี้ยสรุปสุดท้ายหลายๆร้านนะคือเซลล์กันเยอะมากคือแบบลดราคากันสุดๆนะครับแล้วก็มีของรุ่นฮิตรุ่นอะไรเยอะมาก MMLG เป็นหนึ่งในนั้นลดสูงสุด 40% ใช่ปะอันเนี้ยพีได้มาในราคาลด 30% ตัวละ 39,000 วอนแล้วก็ลด 30% จะตกอยู่สัก 690-700 อย่างเงี้ยราคาโอเคเลยนะครับอีกแบรนด์จะเป็นอันนี้นะครับนี่ลายน่ารักไหมแบรนด์ Nice Ghost Club อันนี้ราคาลด 50% ลายน่ารักมากแล้ว detail เป็นนูนๆอันนี้ก็เป็น detail เหมือนกันนูนๆนะครับตัวสุดท้ายนี่เป็นสีดำเนาะออกแนวเหมาอะ 39,000 วอนนะลด 50% จะเหลือ 500 กว่าบาท พี่ซื้อมาจากห้างฮุนไดโซลเป็นห้างใหม่เนาะอันนี้ทุกคนน่าจะแบบรู้กันมาที่ของผู้ชายนะครับ2ตัวสุดท้ายจะเป็นอันนี้นะคะเป็นเสื้อแนวสเวตเตอร์ที่เป็นซิปแบบ double zip แบบเนี้ยที่สามารถรูดจากข้างบนก็ได้ข้างล่างก็ได้อย่างเงี้ยถ้าใครไปเกาหลีช่วงนี้นะคะเขาจะใส่ feel นี้กันอาจจะเป็นผ้าอย่างอื่นหรือเสื้อ feel อย่างอื่นแต่ทุกคนต้องเป็นซิปรูดแบบนี้เห็นหลายคนใส่แล้วมันน่ารักดีนะครับพี่ก็เลยซื้อมา2ตัวนี้เลยนะครับออกแนวแพงพี่ได้ซื้อมาจากร้าน Space Morris ที่รู้สึกว่าร้านเนี้ยเขาคัดของมาได้แบบคุณภาพดีประมาณหนึ่งแต่ราคาก็จะสูงตามไปด้วยร้านนี้จะตั้งอยู่ที่ฮงแดตัวเนี้ยผ้าก็ดีเป็นทรงแบบเนี้ยน่ารักมากตัวนี้จะอยู่ที่ 45,000 วอนตัวนี้ที่ผ้าแย่กว่านิดนึง 59,000 วอนตัวนี้แพงกว่าทุกคน get บ้าตัวละเป็นพันนะคือมันไม่ได้มีแบรนด์ซึ่งร้านแบบ feel เอลงแอร์แลนด์มันก็ราคาประมาณเนี้ยแต่ก็ทำไงได้เพราะว่าเราติดเทรนด์ไงเราติดฮิตนะอันต่อไปเป็นอันนี้ก่อนละกัน emis อันเนี้ยนะครับได้มาจากห้างชินเซเก busan ที่ได้ดูรีวิวมาแล้วเขาบอกว่าสาขาเนี้ยของเยอะก็จริงของเยอะกว่าในโซลมากตกใบละสัก1,100อะไรประมาณเนี้ยแต่จะบอกว่าไม่มีรุ่นลูกฟูกนะครับที่เขาฮิตกัน น่ารักดีนะครับ ต่อมาเสื้อผ้าร้านสุดท้าย Mardi ที่ได้มาจากสาขาฮันนัมเป็นแบบ shop ที่เขาฮิตฮิตไปกันเลย จะเป็นรุ่นที่มันไล่สีเนาะตก 54,000 วอน ส่วนอันนี้ลายหมา signature จะอยู่ที่ 42,000 วอนเขามีไซส์เดียวเนาะ อกจะอยู่ที่ 42 ก็จะเป็น feel oversize ของผู้หญิงได้ เห็นว่ามันมีรุ่นใหม่ที่อกมัน 47 ใช่ไหมฮะ แต่พอเข้าไปเราก็คือของหมดนะครับโซเอาเลยเลยอดได้แบบที่พีใส่ได้เองมา มาโซน beauty บ้างละกันนะครับต้องบอกว่าที่เกาหลีพีไม่ได้ซื้ออะไรเลยนะครับ ตอนแรกพีมี plan จะซื้อ Innisfree แต่รู้สึกว่ามันปรับ position ใหม่ eye cream ที่พีเคยใช้ทั้งรุ่นที่เป็น Green Tea กับรุ่นเจจูออคิดอะครับ ก็ไม่มี คือไม่มีสักสาขาเลยนะครับ คือเหมือนเอาลายสินค้าเนี้ยออกไปแล้ว plan ที่คิดไว้ก็ไม่ได้ซื้ออะไรเลย จะซื้อเป็นอันนี้ที่อยู่ในคลิปแรกที่พีทำไป ใช้สิทธิ์ birthday ที่ King Power ครับ แต่ก็ขอเอามารวมในคลิปนี้แล้วกันเนาะ ที่ซื้อมาก็จะเป็น lamer กับน้ำหอม Prada น้ำหอม Prada 50 มิลจะอยู่ที่ 4,590 บาท lamer 14,900 บาท แนะนำว่าถ้าจะเอาคุ้มๆแนะนำให้ซื้อเป็นเซ็ต อันนี้พี่ใช้สิทธิ์วันเกิดไป 25%ก็จะได้ cashback 3,725 แล้วพี่ก็เอา cashback อะมาหักลบกับอันนี้ สมาชิกพีได้มันได้ลด 5%ก็จะได้ลดประมาณสัก 200 กว่าบาท ตีง่ายๆเป็น 4,300 แล้วกัน แล้วก็เอา cashback ตัวเมื่อกี้เนี่ยมาหัก จะเหลือจ่ายอันนี้แค่ประมาณ 600 โดยประมาณ ก็มีอันนี้ที่เขาฮิตๆกันเป็นมาสวีจูลานครับเมื่อวานพีใช้ไปแล้ว รู้สึกว่าโอเคนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้เห็นผลอะไรขนาดนั้น พีหารกับเพื่อนมาซื้อในสนามบินเนาะ duty free หารกับเพื่อนมาคือมันจะเป็นแบบ feel เซ็ตไอ้แบบเนี้ย 5 กล่องจะตกสัก1,500กล่องละ 300 บาท ด้านในจะมีมาร์กแบบนี้5ซอง ข้อดีคือมาร์กใหญ่แบบคลุมหน้าไปเลยอะฮะ ใหญ่กว่าอะไรที่เคยใช้มาเลย สามารถปิดได้ทั่วหน้าเลย เพื่อใครไม่ได้อยากลองเป็น feel เซรั่มก็ซื้อเป็นมาร์กเล่นๆก็ได้นะครับ ก็กล่องละ 300 ตกแผ่นละ 60 บาท มาที่ของจุกจิกแล้วกันก็มีนิดๆหน่อยๆ Wiggle Wiggle ของที่ได้มาจะมีแค่ 2 หมวด จะมีอันนี้น้องหมีน่ารักมาก เป็น Jibbitz ที่ติดครอก อันนี้จะราคา 5,500 วอนที่ได้ไปซื้อที่สาขาอัพกูจองมานะครับ จะอยู่ติดกับ London Bagel Museum เลย คือใหญ่มากแล้วทำทั้งตึกเป็น Wiggle เลยนะครับ อันนี้แบบใครที่ชอบความ wiggle วิกอะไรอะไรเงี้ยก็ไปที่สาขานี้นะครับ แนะนำเลย ถ้าเกิดเป็นรุ่นเชอร์รี่กับรุ่นดอกไม้จะอยู่ที่ 4,200 วอน อีก 6 กล่องที่ทุกคนเห็น นี่จะเป็นน้องสายวัดเนาะ อันนี้จะตก 7,900 วอน แอบกระซิบว่าที่เอแลนด์ 8,800 วอน ที่ได้ต้องใช้พวกสายวงสายวัดอะไรอย่างนี้อยู่แล้ว ก็เลยรู้สึกว่าซื้ออันนี้มาได้ทั้งความน่ารัก แล้วก็ได้ใช้สายวัดในการแบบวัดเสื้ออะไรอย่างนี้ด้วย จริงๆมีน้องปูอีกอันแต่พีไม่ค่อยชอบพีก็เลยซื้อมาแค่ 2 แบบ ก็เป็น feel พลาสติกสายมี 2 ด้านเซนติเมตรกับด้าน inches นะครับในด้านนิ้วเนาะห้อยกับกระโปรงกระเป๋าอะไรอย่างงี้ก็น่ารัก นี่น่ารักไหมเวลาเราอยากวัดอะไรแบบเร็วๆเราก็ดึงเนี่ยวัดได้เลยเพื่อใครอยากซื้อเป็นของฝากแนะนำ Wiggle Wiggle อันนี้ได้เลยนะครับมาที่ของจุกจิกหลักๆ อันสุดท้ายเนาะ รูปที่ถ่ายจากตู้สติกเกอร์ ตู้ถ่ายรูปเนี่ยแหละครับของเกาหลีแต่เขาว่าจริงจังมาก ต้องบอกว่าใครไปเกาหลีรอบเนี้ยอย่าพลาดการเข้าไปถ่ายในร้านเขาเรียกว่าร้านเลยละกันร้านตู้สติกเกอร์ละกันนะฮะมันหลากหลายมากครับ feel หน้านวล feel ถ่ายแบบรูปโปรไฟล์มีเครื่องหัวเครื่องอะไรให้ครบเลยจะพื้นหลังเป็นสีเบจสีเทา สีฟ้า สีชมพู คือมีหมดอันนี้นะครับก็น่ารักนี่เห็นไหมทุกคน อันเนี้ยสีดำที่เห็นอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะคือเราสามารถเลือกฟิลเตอร์ได้ว่าเอาสีดำ2ช่องนี้ก็ได้ อันนี้มีแค่4ช่องใช่ไหมฮะ แต่เขาให้ถ่ายรูปได้ 8 รูปอะครับ ก็คือคูณ 2 ไปเลย 8 รูปแล้วก็ให้มันเลือกที่หลังว่า เราจะเอารูปนี้อยู่ช่องไหนช่องไหน คืออันเนี้ยคือสิ่งที่พีทแบบชอบมาก เพราะว่าเรามีโอกาสได้เลือกเนาะ และที่สำคัญที่ชอบนะครับเนี่ยครับ มันจะมี QR code อยู่ในรูป คือเราสามารถกดได้เลยว่าอยากให้มีไหม ซึ่งก็ดีนะครับ เพราะว่าของไทยที่เคยเจอ มันจะมี QR code แค่หน้าตู้แล้วก็ให้เราสแกนเนาะ ถ้ามันหายไปเราก็หายไปเลย แต่ว่าเนี้ยจะยังอยู่ต่อไปนะครับน่ารักมาก ก็อันนี้พีไปถ่ายกับเพื่อนเกาหลีมา จะตกสัก 4,000 วอนนะครับ ถ้าเกิดแบบไม่ได้มีลงมีลาย มีการ์ตูนอะไร แต่ว่าถ้ายังเป็นการ์ตูนเนี่ยจะ 5,000 วอน แล้วก็อันต่อมาจะบอกว่าเป็นอันที่จึ้งใจประทับจิตประทับใจที่สุดนี่เลย feel ถ่ายแบบอะ get ปะกระดาษแบบดีมากนะครับ อันนี้จากร้าน Photo Drink นะครับ ที่ฮงแดก็มีเนาะ กระดาษมันมีความเงาสวยมากเป็น feel metallic อะเนาะประมาณ 6,000 วอน เนี่ยทุกคนดูดิ มันสวยอะนี่แล้วก็อันนี้เป็นแบบเต็มตัวนะครับ ที่ไปถ่ายที่ฮงแดมาจะตก 10,000 วอน คือมันดีมากนะครับ คือพีชชอบมาก ชอบแบบ สุดๆเลย จริงๆ ตอนแรกตั้งใจจะไปถ่ายแบบทุกวันเลยนะครับ แต่แบบไม่ได้มีเวลาไปอะไรขนาดนั้น พอสแกนออกมาแล้วมันจะมีวิดีโอใช่ไหมฮะ เดี๋ยวพี่จะเอาวิดีโอมาลงให้ทุกคนดูสี่ช่องแบบเนี้ยแล้วแต่ละช่องคือเป็นวิดีโอที่เขาอัดเราตั้งแต่เริ่มว่าแบบเราทำท่าอะไรไปจนสุดท้ายกลายเป็นท่านี้อะไรแบบเนี้ย คือมันเป็น detail ที่แบบชอบมากนะครับ ชอบแบบสุดๆ ก็ vlog ถัดๆไปนะครับ เดี๋ยวจะตามมาเรื่อยๆนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ใครมีอะไรก็สามารถเม้นมาถามกันได้นะครับพี่จะตอบให้ทุกอันเลย คลิปนี้ก็จบเท่านี้นะครับไปแล้วนะครับบ๊ายบาย